ครับ เนินเก้าสัมพันธ์ มารถคันนี้นะครับ
เดี๋ยวไปอ่างตรงนั้น
ครับ ท่านปลัดเล่ ท่านพี่เคืองครับ บุคคลที่ขึ้นมารุ่นแรกของกลุ่มนะครับ เตรียมงานครับ วันนี้เตรียมงาน ครับ นอน ครับ พี่น้อง เนินเก้าสัมพันธ์นี่ดิ นี่นะครับ เนินเก้าสัมพันธ์
เก้าสัมพันธ์นะครับนี่ ฝั่งลงไปทางพุ่น เหลียวเบิ่งฝั่งประเทศไทยเลยนี่ อันนี้คือฝั่งประเทศไทยนะครับ แล้วเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นฝั่งที่มองออกไปจะเห็นประเทศเพื่อนบ้าน คือประเทศเขมรนะฮะ เอา เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศน่าเที่ยวมาก
จุดกางเต็นท์นะครับ
ผู้ใดบ่เคยมา จุดกางเต็นท์ มาเด้อครับเด้อ แถว
บ้านกวด
บุรีรัมย์นะครับ บ้านผมเอง
ครับ พี่น้องกำลังช่วยกันเตรียมงานครับ กินนอนพักผ่อนกางเต็นท์ตามสบายใจ นี่ครับ ขึ้นมาคันนี้นะครับ พรรคพวกเพื่อนฝูงกำลังเริ่มมานะครับ เริ่มทยอยมากันเยอะครับ วันนี้นอนหนาวกางเต็นท์ สวัสดีครับ มาแล้วครับ แขกนะครับ เติมน้ำครับ เติมน้ำ เอาน้ำขึ้นมานะครับ